สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ คลิปนี้พามาชม ซานี่สามทหารเสือ จานชูไม่อยู่แล้วครับตอนนี้เหลือแค่ซานี่ครับ สามทหารเสือ SY 205 HDPC คันนี้ ขับโดย จันนองครับหรือว่าจอมันบูครับคันนี้ ส่วนคันนี้ ขับโดยแบ็กเจม คันนู้น ขับโดยลุงตุ๊ดครับลุงตุ๊ด เนื่องจากว่าฝนตกครับลุงตุ๊ดฝั่งโน้นให้ตัดก้นเลยครับ ตัดก้นโยนดินเลย ฝนตกครับเมื่อตอนเที่ยง วิ่งดินไม่ได้ครับ ก็เลยให้ทำงานเดี่ยวโยนดินไปเลย คืนไหนที่ทำได้ก็ทำครับไม่จอดเสียเวลาครับ อันนี้ให้พี่น้องโยนดินเลยโอ้โหถึงดินด่านแล้ว อันนี้ขุดไม่เข้านะครับต้องลงไป ยืนข้างล่างถึงจะขุดได้ ดินตรงนี้เหลือไม่เยอะนะเนี่ย วันนี้ฝนตกตั้งแต่ เที่ยงตรงเลยนะฝนตก วิ่งไม่ได้ครับลื่นครับ โอ้ย วิ่งงานไม่เคยเต็มที่สักวันเลยเจอแต่ฝนเล่นงานครับ ตายตาย เอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็โยนดินเลย อันโนนมักเกม จากเหตุสุดใดแล้วนะ เก่าข้างเหมือนอาจารย์ชูแต่ ไม่รู้ว่าเก่าได้หรือเปล่า ทำไมขี้ดินลงมา ถมแนวก้นหมดแล้วนะ <laughs> จะจำได้ว่าแนวก้นอยู่ตรงไหนเนี่ยนะ ขี้ดินลงมาถมหมดแล้ว น่าจะต้องลงไปข้างล่างอีกรอบหนึ่งนี่ เอา จันนองโยนดินครับ ใช้ เวลาว่าง รถดำวิ่งดินไม่ได้ก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ พี่หันมาเอากองดินข้างหลังผมไปด้วยนี่ นี่กองดินตรงเนี้ย นี่ เกาไปเลย โยนดินไปให้ได้เยอะที่สุด จะได้ประหยัด ค่ารถดำครับ นั่นเกาเป็นไหมเนาะนั่นนะเกาเหมือนอาจารย์ชูเป็นไหมเนาะนั่นนะ เป็นมานอเป็นมานอนั่นนะ โอ้เป็นมานอนั่นนะ เจมไปโยนดินฝั่งโน้นไป โยนดินของลุงตุ๊ดฝั่งโน้นไป โน่นอ่ะดินทรายทางโน้นอ่ะ โยนขึ้นข้างบนเลย ดูเหมือนจะเกาไม่เป็นครับ ดูแล้วเจมน่าจะเกาเหมือนจารชูไม่ได้ครับให้ไปโยนดินฝั่งโน้นแล้ว ให้เจมไปโยนดินฝั่งนู้นนู่น ให้โยนขึ้นไปข้างบนนี่ครับนู่นนู่นนู่น พูดที่ลุงตุ๊ดแกโยนไว้นั่นนะ เจอดินดานพอดีเลยครับโอ้โห ตามจริงงานจริงมันต้องตัดก้นแล้วก็ดึง slope ให้เรียบร้อยแล้วค่อยวิ่งไส้ในออกครับมันถึงจะถูกนะ แต่งานนี้ คืองานนี้เขา ยังไงล่ะ เขามาทำก่อนแล้วอ่ะ เขาเปิดก่อนแล้วอ่ะ <laughs> ผมก็เลยต้องทำตามเขาครับเลยต้องดึงนู่นออกมาครับ เนี่ยตามจริงมันต้อง ตัดก้นแล้วก็ดึง slope ให้เรียบร้อยที่เหลือค่อยวิ่งเอาไส้ออก มันถึงจะ ง่ายที่สุดเลย แต่ว่านี่เราก็ทำตามน้ำเนาะเพราะว่า เขาได้มาทำก่อนแล้วเราก็มาทำทีหลังก็เลยต้อง ตามเขา อันนี้ฝนตกเฉยๆรถดำวิ่งไม่ได้หรอกเลยให้ช่วยกันตัดก้นเลย เฮ้ยเอาตัวนี้ไปด้วย โยนไปเลย กองเนี่ย เจมไม่ต้องปีนขึ้นไปบนกองเด้อ เจมยืนด้านในอ่ะมันจะได้โยนเข้าไปข้างในได้ลึก ครับนั่นแหละเจาะไปเลยพี่ จะได้ดินไปเยอะๆหน่อย นั่นแหละ แจ๋ว เอ้ย แบบนี้แหละ เฮ้ย บุ้งกี๋เดียวรู้เรื่องครับ เอ้ย โยนไปเลย โยนไปไกลๆ โอ้ ฟันหมดแล้วนี่ ต้องสั่งฟันแหลมแล้ว ไม่งั้นมันต้านดินด้วยนี่ ฟันหมดแล้วครับ ฟันทู่หมดแล้ว โอ้ บุ้งกี๋เดียวแบบว่าไปได้เยอะเลยอะ รู้เรื่องเลยอะ ไปแล้วครับ เจมไปแล้ว ไปรับดินลุงตุ๊ดฝั่งนู้นแล้ว เออ สวย สวยพี่สวย เออ เออ อุ้มเต็มๆ เอ้ย สุดจัด ว่าให้บักเจมไปรับดินลุงตุ๊ดแล้ว เออ เออ โอ้ ลูกรังสวยดิตรงเนี้ย รังสวยงามเลย เออ ดินแดงยังสวยเลยอะ เออ จะเรือ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม โอ้ ฝนตกแล้วก็แดดออกร้อนเปรี้ยงเลยครับ โอ้ เจอหิน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย โอ้ ดินสวยว่ะ